ถ้าน้องคิดว่าเราเนี่ยจะมาเริ่มเรียนเรื่องยากๆเลยโดยที่ไม่ผ่านพื้นฐานมาก่อนพี่บอกเลยครับว่าน้องกำลังไปผิดทางแล้วอย่างแรกเลยครับคอร์สปูพื้นฐานให้แน่นปึกเนี่ยทำไมถึงต้องชื่อปูพื้นฐานให้แน่นปึกเพราะว่าคอร์สนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในวิชาคณิตศาสตร์และก็ฟิสิกส์ม.ปลายเลยสองวิชานี้นะครับจะเป็นวิชาที่ล้อกันนิดนึงสำหรับเด็กสายวิทยาศาสตร์เพราะว่ามันจะเป็นวิชาเชิงคำนวณนะครับและหลายๆคนก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าในวิชาฟิสิกส์เนี่ยมีการดึงเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์มาใช้ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยพี่แม็กกับพี่ณัฐเนี่ยก็เลยมัดเรื่องวิชาคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ที่สำคัญที่สุดในม.ปลายเนี่ยมารวมกันไว้ในคอร์สนี้ครับโดยคอร์สนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับจะมีเรื่องจำนวนจริงนะครับเป็น brush up หนึ่ง สอง สาม เป็นสามเล่มแยกกันนะครับโดยสอนอย่างละเอียดเลยเพราะเรื่องนี้สำคัญมากๆสำหรับน้องที่กำลังจะเรียนม.ปลายนะครับเป็นเรื่องที่จะเอาไปใช้ต่อๆไปดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะเรียนคณิตศาสตร์ให้ได้ดีเรื่องนี้สำคัญมากครับส่วนวิชาฟิสิกส์ครับจะประกอบด้วยเรื่องบทนำนะครับแล้วก็เรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเรื่องงานพลังงานเนื้อหาในบทเรียนนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาที่สำคัญมากที่น้องควรจะเรียนให้เข้าใจครับอาจจะเรียนซ้ำจนเราเข้าใจและมันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยากระดับหนึ่งด้วยนะครับสิ่งต่อมาเลยคือแล้วเราควรจะใช้เวลาการเรียนเนื้อหานี้เมื่อไหร่ล่ะอ่าเมื่อไหร่ล่ะสำหรับคำแนะนำของพี่ครับจะมีการเรียนสองช่วงด้วยกันครับคือช่วงแรกเนี่ยน้องบางคนเนี่ยกำลังจะขึ้นม สี่ ก็คืออยู่ว่างๆช่วงปิดเทอมก่อนขึ้นม สี่ คอร์สนี้ก็น่าเรียนครับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือน้องที่อยากจะเรียนล้อไปกับพร้อมกับโรงเรียนเลยก็คือจะเรียนตามเนื้อหาที่โรงเรียนเลยก็ได้ทั้งสองแบบเลยครับคำถามต่อมาคือแล้วเราควรจะใช้เวลาในการเรียนคอร์สนี้เท่าไหร่นะครับโดยปกติเลยพี่จะแนะนำครับว่าสำหรับคนที่เรียนช่วงปิดเทอมก็ควรจะเรียนให้จบเลยครับภายในช่วงปิดเทอมแล้วเราจะมีเวลาเหลือช่วงนึงเนี่ยให้น้องมาทวนตอนช่วงเปิดเทอมที่น้องไปเรียนที่โรงเรียนหรือสำหรับน้องบางคนเนี่ยถ้าเรียนช่วงเปิดเทอมเนี่ยก็แนะนำให้เรียนล้อกันไปเลยครับสมมุติว่าตอนนี้โรงเรียนสอนเรื่องจำนวนจริงก็อาจจะมาเรียนเรื่องจำนวนจริงกับพี่ณัฐก่อนก่อนที่จะไปเรียนในห้องเรียนก็จะได้ผลประโยชน์ดีมากเลยครับสมมุติน้องคนไหนเรียนแล้วมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับคอร์สเรียนนะครับน้องก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ แอท MathByNutty นะครับแล้วน้องก็พิมพ์คำถามถามได้เลยในนั้นเนี่ยก็จะมีพี่แล้วก็จะมีทีมงานของพี่นะครับคอยช่วยกันตอบคำถามของน้องๆยังไงสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ